คลิปนี้ก็พาท่องเที่ยวมาเช็คหมายที่บางบานครับ คลองบางบาน ปีนี้ก็เพิ่งจะได้มาครั้งนี้ครั้งที่สองครับ ครั้งแรกก็ยิงปลากรายแต่ไปโดนเทโพครับ งวดนั้น แล้วก็ทิ้งไปนานเลยครับ เพิ่งจะมางวดนี้ ก็มานั่งใต้ร่มไม้ครับ สังเกตดูปลาขึ้นนะครับ พวกปลากรายปลาแรดก็ มองไปเรื่อยๆ พอดีหันมาทางขวาครับ จังหวะนี้ครับ หันมาทางขวาปุ๊บ เห็นปลาแรดเลยครับ นะครับ ตัวแดงๆ แล้วก็จมลงไป ผมก็ไม่รอช้าครับ รีบลงจากรถ ดิ่งไปเลยครับ กะว่า ปลาจะต้องย้อนขึ้นมาทางซ้ายครับ เพราะว่าน้ำกระแสน้ำไหลจากซ้ายไปขวานะครับ ก็คิดว่าปลาจะต้องสวนหัวขึ้นมา อาจจะมาโผล่แถวๆผักนะ เพราะว่าผมจะนั่งอยู่แถบผัก ก็เลยมากักอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็กวาดสายตาไปก็กวาดสายตามาอยู่พักใหญ่นะครับ หมาก็เห่า ปรากฏว่าไม่ขึ้นครับ ไม่ได้อย่างที่คิดเลยครับ ก็เลย ต้องถอนตัวไปนั่งที่รถเหมือนเดิม กลับมาที่รถก็ยังพะวงอยู่นะครับ ยังพยายามมองไปที่จุดที่เคยเห็นเมื่อกี้นะครับ ก็ยังห่วงห่วงมันอยู่
เฮ้ย อีกแล้ว
สุดท้ายมันก็โผล่อีกนะ โผล่ที่เดิมเลย มันเหมือนมันรอตอดชิ้นอะไรสักชิ้นหนึ่งที่ลอยน้ำมานะครับ ผมก็เอาแล้ว เตรียมจัดแจงหว่านอาหารเลย คิดว่าปลาจะคงจะอยู่ที่เดิมนั่นแหละนะ จัดแจงแกะถุงอาหาร เดี๋ยวก็จะโปรย
เฮ้ย มันกิน
งวดนี้ โผล่อีกทีเนี่ยเห็นนอเลยนะครับ เห็นหน้าขาวขึ้นมาเลยนะครับ ตอดอะไรสักอย่างนี่แหละ รีบเลยครับ รีบหว่านเลยครับ ทีนี้ งวดนี้ตัดสินใจนั่งยิงนะครับ เพราะว่าไม่อยากจะยืนให้ให้มันเห็นนะ ก็เลยนั่งชันเข่ารอเลยครับ รอจุดที่เห็นเมื่อกี้เนี่ย จากมุมนั่งยิงนะครับ ก็พะวงเรื่องกล้องนะครับ ผมว่ากล้องที่ติดหมวกนะ น่าจะบังคานเหล็ก กลัวไม่เห็น ไม่เห็นช็อตยิงนะครับ ก็เลย วางกล้องอีกตัวหนึ่งไว้ที่พื้นครับ ดูจากเวลาที่เปิดกล้องตัวที่พื้นนะครับ ประมาณเจ็ดนาทีกว่าๆนะครับ กว่าปลาจะขึ้นนะครับ ระหว่างนี้ผมก็สอดสายสายตามองซ้ายขวาซ้ายขวาตลอดนะครับ เพราะว่า ไม่รู้มันจะขึ้นตอนไหนนะครับ แต่คิดว่ามั่นใจนะครับ มั่นใจ แล้วก็ จังหวะก่อนจะยิงเนี่ย มันว่ายมาใต้น้ำนะครับ เห็น เห็นเป็นเงาเงาอยู่ ลึกอยู่ แล้วก็ ผมก็เตรียมตัวละ ทีนี้ผมไม่สายตาไปทางไหนละ ผมจ้องอยู่ที่เดิมนะ
โดนจนได้ โอ้โห ใหญ่ด้วย โอ้ย โดนจนได้ เกือบสี่โลแล้ว เห็นตั้งแต่แรกเลย ผอมอะ หัวใหญ่ หัวใหญ่แต่ผอม
หว่านอาหารเฝ้ารออีกพักใหญ่ๆนะครับ เกือบเกือบสิบนาทีก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ก็คิดว่า น่าจะพอเท่านี้ครับ ร้อนมากครับวันนี้ก็ พักเที่ยงครับ บ่ายโมงครับ แวะกิน ซุปหางวัว อ่า ร้าน ร้านประจำครับ ของบางบาน ก็ กินอิ่มแล้วก็ขับรถกลับบ้านเลยครับ
โอ้ อะไรวะเนี่ย สามหนึ่งแปดห้า ใหญ่แต่หัว สามโลหนึ่ง สามหนึ่งแปดห้า <laughs> ใหญ่แต่หัว บางเฉียบ